ปลานิลตี้ซื้อมานี่เปิ้นเคาะเกล็ดมาหื้อแล้วครับเนาะ ไส้ขี้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปนึ่งเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า สวัสดีป้อแม่ปี้น้องทุกคนนะครับเนาะ ปะกั๋นแล้วครับ อ้ายหน่อยบ่าวอังกฤษ วันนี้เฮามาทำเมนูปลานิลนึ่งมะนาวนะครับเนาะ ครับ ได้ปลานิลมาตั๋วนึ่ง ตั๋วกิโลป๋ายเนาะ เฮามานึ่งมะนาว ปะ เฮาไปเยียะเลยครับ ครับ ป๋านี่ก็เฮามาล้างน้ำหื้อสะอาดนะครับเนาะ ล้างตึงนอกตึงในเนาะ หื้อเปิ้นสะอาด แล้วก็จะได้บ่มีอะหยังตกค้างเนาะ แล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำ แล้วก็เอามาคั่น คั่น คั่นตั๋วเปิ้นหน่อยเนาะ เอามีดคั่น คั่นตั๋วเปิ้นหน่อย ตั๋วเปิ้นใหญ่เนาะ จะได้สุกหน่อย อันนี้ปลานิลตี้ซื้อมานี่เปิ้นเคาะเกล็ดมาหื้อแล้วครับเนาะ ไส้ขี้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปนึ่งเนาะ ครับผม ผมจะใช้วิธีนึ่งจะอี้เนาะ เป๋นกระทะ แล้วก็ตั้งน้ำหื้อมันฮ้อนๆ ครับเนาะ แล้วก็เอาเกียใส่ลงไปหน่อยนึ่งเนาะ เอาป๋าลงไปนึ่ง นึ่งจะอี้ครับเนาะ แล้วก็เอาฝาปิด โห มันลงแล้วก็ ตั๋วใหญ่เนาะ ใส่ตั๋วใหญ่ลงไปครับ แล้วก็เอาฝาปิด นึ่งจะอี้ก็ลำครับเนาะ ฝาปิดไปครับผม รอเปิ้นสุกเนาะ ครับ แล้วเฮารอป๋าสุกเนาะ เฮาก็มาทำน้ำจิ้มนะครับเนาะ น้ำจิ้มรอแล้วก็เอาไว้ราดนะครับเนาะ น้ำจิ้มเปิ้นก็มีพริกกับหอมเตียมเนาะ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำตาลทราย น้ำมะนาวครับเนาะ แล้วก็น้ำซุปครับ น้ำซุปเป๋นผงคนอร์ แล้วเอาไปแตวน้ำเนาะ แล้วก็มะนาวเป๋นแว่น แล้วก็ผักป้อมเอาไว้แต่งจานเนาะ แล้วมา ระหว่างตี้เฮารอก็มาทำเอาน้ำจิ้มรอเปิ้นเนาะ บดไปเลยครับเนาะ พริก ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ใส่ไปเลย แล้วก็ผงน้ำซุปครับเนาะ น้ำมะนาวครับ มาต้ม ปลานิลนึ่งมะนาวนะครับเนาะ ต้องใส่มะนาวนักๆ ผมใจ๊มะนาวสองหน่วยเนาะ ถอกไปเลยครับ ถอกแล้วก็คน คน คน ชิมก่อน ครับเนาะ ตี้เฮาปรุงแล้วครับ หน้าต๋าเปิ้นก็จะเป๋นนะครับเนาะ นะครับ เปิ้นฮ้องนึ่งมะนาวเนาะครับเนาะ ต้องออกรสชาติ รสชาติต้องจัดจ้านนะครับเนาะ เปรี้ยวนำเนาะ ส้มนำ มะนาวนักๆ เข้าได้มาส่องผ่อป๋ากำเต๊อะเนาะ ป๋าถ้าจะสุกละ อันผ่อตังนอก อันตั๋วเปิ้นป่องโอโลละ เดี๋ยวลองผ่อก่อน เปิดฝา อันนี้นึ่งมาประมาณ 20 นาทีครับ 20 นาที ผมใจ๊วิธีนึ่งจาอี้นะครับเนาะ มันบ่เสียรสชาติดีครับ ครับผม อันนี้ปลานิล เฮานึ่งเปิ้นสุกแล้วเนาะ เอามะนาวแต่ง ใจ๊น้ำจิ้มราดเข้าไปเลยครับเนาะ น้ำจิ้มครับเนาะ น้ำราดครับ ราดเข้าไปเลยครับ ราดตึงหัวตึงท้ายเลยนะครับเนาะ แล้วก็จะแต่งหน้าเปิ้นด้วยผักป้อมเนาะ ป้อม แต่งหื้อเปิ้นงามๆ หน่อยครับเนาะ อันนี้ก็แล้วแล้วครับเนาะ โอ้ น้ำจะคว่ำ ครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เมนูปลานิลนึ่งมะนาวรสจัดจ้านนะครับเนาะ หน้าต๋าก็น่ากิ๋นขนาด หอมๆ ครับ หอมน้ำมะนาวครับ ปะ เฮามาลองกิ๋นกั๋นผ่อเนาะครับเนาะ ครับผม เฮาลองมาจิมผ่อเนาะครับเนาะว่า ปลานิลนึ่งมะนาวจะลำก่อ นะครับเนาะ จุ่มน้ำหน่อย ลำๆ ครับ กลิ่นปลานิลหวานหวาน แล้วก็น้ำราดก็ลำครับ ได้รสชาติเลยครับเนาะ หวาน เปรี้ยว เค็มน้อยๆ นะครับเนาะ ลำๆ เอาจริงนะครับ เนื้อปลานิลยังแน่นๆ ครับ เผ็ดสมัครพริก ครับผมเนาะ ครับ ลำครับ ลองมาเยียะผ่อนะครับเนาะ ปลากระพงก็ได้ ปลานิลซ้ำลำครับเนาะ ลำ และก็ฝากติดตามคลิปผมด้วยนะครับเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับเนาะ ขอบคุณจากใจ๋ไอ้นายบ่าวอังกฤษนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้า บ๊าย